อยู่หน่วยงาน store ต้องมีหน้าที่ในการ handling หรือว่าการขนย้ายตัวของวัตถุดิบตัวของชิ้นงาน ตัวของชิ้นงานสำเร็จรูปต่างๆ นานานะเรามีวิธีการอธิบายกระบวนการดังกล่าวนะคะ ให้ถูกต้องตามหลัก process approach เนี่ยอย่างไร ตอนนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะ พบกับดิฟอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ฟิงฟิง วันนี้นะคะดิฟจะมาเอาใจเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ในแผนก warehouse store นะคะว่ากระบวนการใน warehouse store ที่บางคนมองว่าเป็นเหมือนลูกเมียน้อย ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ไม่ค่อยมีใครยกตัวอย่างให้เลยนะคะ กระบวนการดังกล่าวเนี่ย ถ้าเราจะเล่าผ่านหลักการของ process approach เนี่ย เราเล่าอย่างไรนะคะ วันนี้เนี่ยดิฟขออนุญาตแบบแยกกันให้ชัดเจนนะคะ ว่ามันจะเป็นกระบวนการขนย้ายหรือ handling นะคะ แล้วก็เป็นกระบวนการการจัดเก็บนะคะ แต่ในความเป็นจริงเพื่อนๆอาจจะเขียนรวมกันเลยก็ได้นะ ว่าเป็นกระบวนการในคลังสินค้าเลยก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าดิฟจะพูดหลายครั้งแล้วว่า ถ้าเพื่อนๆเขียนเต่าหลายตัวมันก็ดีมันก็มีโอกาสที่จะครบถ้วนครบแล้วก็ list ปัญหา list เอกสาร list ทุก element มาได้ครบนะคะ แต่ประเด็นคือมันจะเหนื่อยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเขียนเต่ารวม เพื่อนๆก็จะไม่เหนื่อย แต่โอกาสที่จะเขียนครบมันก็จะน้อยลงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ culture หรือว่าแล้วแต่ลักษณะการทำงานของคนในองค์กรของเราอะค่ะว่าเป็นคนแบบไหน ขยัน ขี้เกียจ พูดคุยง่าย พูดคุยยากนะคะ แล้วชอบทำงานเยอะชอบทำงานน้อย อันนี้ก็ไปดีไซน์เอา ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูที่ business flow chart กันค่ะ เวลาที่เราจะบอกว่าเพื่อนๆจะเขียนกระบวนการอะไรบ้าง เขียนรวมเขียนแยกเขียนต่างๆนะคะ อยากให้ตั้งต้นที่ business flow chart ค่ะ ว่าองค์กรของเราเนี่ย เวลาแตกเป็น business flow chart เนี่ย มันมีหน้าตาหรือลักษณะอย่างไร ซึ่ง business flow chart ที่ดิฟเอาให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะคะ มันก็เป็นเพียงตัวอย่างนะ ไม่ได้ว่า เอ้ยทำไม business flow chart ฉันไม่เหมือนที่นี้เลย ฉันแบบส่งมันไม่ได้เรียกชื่อหน่วยงานนี้ หรือว่าอันนี้ส่ง part ไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เอาตามหน้างานจริง หรือเอาตามความเป็นจริงในองค์กรของเราว่าเราอะวางขั้นวางตอนในการทำงานอย่างไรนะคะ ทีนี้พอเราเขียน business flow chart มาแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีแต่ละกล่องนะคะดิบอะแนะนำให้เวลาที่เราทำการรวบรวมตัว turtle diagram เนี่ย ถ้าเราไม่มีอะไรในสมองเลยแบบ blank เลย เราจะไม่รู้ว่าเราจะต้องมีเต่ากี่ตัว ดังนั้นดิฟก็เลยมักจะแนะนำให้เราไปลิงก์ตามตัว business flow chart อะค่ะ ว่ามันมีกี่กล่องอะก็ไปเขียนเต่าตามนั้น เราจะได้ไม่งงนะคะ เราจะได้ไม่สับสน เราจะได้ตามงานง่ายยิ่งขึ้น วันนี้นะคะเราจะมาถึงเต่าที่มีชื่อว่ากระบวนการขนย้ายนะคะ หรือว่าตรงนี้ นะคะ กระบวนการขนย้ายเป็นสอบค่ะ support operate process นะคะ ก็คือเป็นกระบวนการที่อาจจะไม่ได้มีหน้าด่านที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าโดยตรง แต่ว่าก็เป็นกระบวนการที่ใช้สนับสนุนในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายในส่วนของวัตถุดิบ ในส่วนของ in process ในส่วนของ เอฟ จี ต่างๆ นานานะคะ หมายรวมไปหมด ก่อนที่ดิฟจะทำการอธิบายในส่วนของเอ่อ process approach ได้นะคะ เรามาอธิบาย tool หรือเครื่องมือที่เราจะใช้ในการอธิบาย process approach กันนะคะ ดังนี้ค่ะ นี่คือแผนภูมิเต่านะคะ ตัวเต่านะคะ เราจะเขียนในสิ่งที่มีชื่อว่าชื่อของ process ค่ะ ตั้งใส่ไว้ที่กลางตัวเต่า แล้วเริ่มต้นจาก input ค่ะ input คือปัจจัยนำเข้านะคะ หรือว่าสิ่งที่เราจะต้องใช้เมื่อจะทำกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ พอเราเคลียร์ส่วน input เสร็จข้ามไปส่วน output ค่ะ output คือปัจจัยหรือสิ่งที่เราอยากได้จากกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ บอกมาให้ครบให้จบให้ละเอียดที่สุดนะคะ พอเราบอก สาม เฟสนี้มันก็ก็คือ input process output เนอะอ่ะใส่ detail มาให้ดิฟอีกนิดนึง สี่ อันค่ะ detail อันแรกคือ machine equipment ค่ะ เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือหรือเครื่องจักรอะไรในการประกอบให้ได้ตามกระบวนการนี้นะคะ อันที่ สอง คือ man ค่ะ เราเกี่ยวข้องกับใครและบอก competency ความรู้ความสามารถที่เขาจำเป็นจะต้องมีด้วยนะคะ เสร็จแล้วพอเราอธิบายส่วนของสองขานี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้ามไปที่ how to ค่ะ ถ้าเราทำกระบวนการนี้ไม่ได้เลย หรือว่าไม่เคยเข้าใจหรือว่าไม่เคยเกิดมาไม่เคยรู้จักเลย เราจะศึกษาได้จากที่ไหนนะคะ เขียนชื่อ procedure เขียนชื่อเอกสาร เขียนชื่อ work in ขั้นตอนการทำงานให้ครบ และจบที่ เค พี ไอ เป้าหมายของกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราจะได้เป็นตัวเต่านั่นเองค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เคยเห็นตัวเต่าในกระบวนการทำงานของเพื่อนๆเลย เพื่อนๆไม่ต้องตกกระจายค่ะ เราสามารถใช้ build เอ่อตัว process flow chart ตาม procedure ได้นะคะ ก็เราต้องแต่เราต้องหาให้เจอนะว่า input output แล้วก็ตัวของ machine เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้ก็คืออย่างตัวอย่างที่ยกนี่คือ input output machine ก็อยู่ตรงกลางของ flow chart นะคะ บาร์บนค่ะคือ man ค่ะ หรือว่าบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับ process หรือว่ากระบวนการนี้คือใครนะคะ บาร์ด้านข้างค่ะ document ค่ะ กระบวนการนี้ใช้เอกสารหน้าตาเป็นยังไง ใช้เอกสารชื่ออะไรบ้างนะคะ แต่เราต้องเอา เค พี ไอ เข้ามาประกอบช่วยด้วย เพราะว่าตัวของ process flow chart เนี่ยมันอาจจะไม่มีเรื่องของเป้าหมายหรือ detail นะคะ เราสามารถเอาเอกสารตัวอื่นมาใช้ประกอบได้นะคะ แค่นี้เองเราก็จะเล่า process flow ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ fix ว่าจะต้องอยู่ในรูปแบบของแผนภูมิเต่าเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ดิว่าชอบสอนแผนภูมิเต่า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันง่ายดีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะดิวก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาร่วมกันเขียนแผนภูมิเต่าในกระบวนการการขนย้ายกันค่ะ หรือว่า handling กันนะคะ แผนภูมิเต่าในกระบวนการการขนย้ายเริ่มต้นจากการเขียนกลางตัวเต่าค่ะ แล้วตั้งชื่อให้มันค่ะ เต่าในที่นี้มีชื่อว่ากระบวนการขนย้ายนะคะ ห้ามต่างห้าม ห้ามตั้งชื่อเต่าว่า store warehouse นะคะ เราอาจจะแบบมองไม่เห็นว่ากิจกรรมมันคืออะไรที่แท้จริงนะคะ เสร็จแล้วพอเราเขียนเต่าว่ามันเป็นกระบวนการการขนย้ายค่ะ เริ่มต้นที่ input ค่ะ หรือว่าปัจจัยนำเข้าในกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ เราบอกว่าเราจะมี list อุปกรณ์ที่ เอ้ย เราจะมี list พวกรายการที่เราจะทำการขนย้ายนะคะ เรามี list ของเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะทำการขนย้าย เรามีชนิดหรือว่าการขึ้นทะเบียนโค้ดของตัวคอนเทนเนอร์ หรือตัว shelf ต่างๆนะคะ เรามีเส้นทางในการขนส่งนะคะ อันนี้เป็น Input เราก็ list มาให้ครบนะคะ เสร็จแล้วพอไป Input Process เสร็จแล้วข้ามไป Output ค่ะ สิ่งที่เราต้องการหรือคาดหวังจากกระบวนการขนย้ายคืออะไรนะคะ ในที่นี้ดิบอกว่าเป็นการจัดเก็บวัตถุดิบนะคะ การจัดเก็บตัวไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ raw material นะคะ วัตถุที่อยู่ในระหว่างกระบวนการผลิตนะคะ หรือว่า work in process นะคะ หรือวัตถุที่มันสำเร็จรูปแล้วรอเก็บเพื่อที่จะทำการจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ก็เป็น finish good นะคะ เราก็ list ออกมา พอเราได้ process เอ่อพอเราได้ input process output เรียบร้อยนะคะ เราก็ไปสู่ในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าเครื่องจักรอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในกระบวนการนี้นะคะ ในที่นี้เนี่ยเราใช้ forklift เนอะใช้ hand lift แล้วแต่นะ อันนี้แล้วแต่ว่าองค์กรของเราเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือเครื่องจักรอะไรที่เราจะใช้ประกอบในกระบวนการนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าดิบเขียน list มาแล้วบอกเฮ้ย บริษัทเราไม่มีเราต้องไปหาซื้อหรือเปล่าไม่ใช่นะคะนะคะ เอาให้มันเหมาะกับหน้างานแล้วก็เหมาะกับเรื่องของธุรกิจของเรานะคะอ่าดิ list มาว่าอาจจะมีอันนี้จินตนาการแล้วนะอ่ะ list มาว่าอาจจะมี forklift มี hand lift นะคะ มี conveyor มีเครนนะคะ มีตัว shelf มีตัว roller ต่างๆ แล้วก็ list มาให้ครบนะคะ เสร็จแล้วเราก็ข้ามไปที่ man ค่ะ หรือว่าบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้มีใครนะคะ ในที่นี้ดิวก็ใส่เป็นฝ่ายเอ่อ warehouse นะคะ ใส่เป็นฝ่าย production นะคะ ทีนี้ดิวอยากให้เพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าจากบุคลากรที่เราบอกว่าเขาเกี่ยวข้องกับกระบวนการเนี้ยเขาต้องรู้อะไรเป็นพิเศษไหมเพื่อที่จะทำให้ได้ตามกระบวนการนี้ ในที่นี้ดิบอกว่าให้รู้เรื่องของการใช้เครื่องมือการขนย้ายนะคะ ให้รู้เรื่องของทักษะในการจัดเก็บนะคะ ก็ list ออกมา เสร็จแล้วเราก็ข้ามไปที่ how to หรือว่า procedure ที่เราจะใช้ประกอบในการทำงานค่ะ ในที่นี้ก็เราอาจจะเป็น procedure รวมที่ชื่อว่า warehouse การขนย้ายและการจัดเก็บการจัดเก็บ จัดเก็บพูดซ้ำทำไมนะคะ ก็ได้ หรือเป็น procedure แยกก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้อง link procedure ให้ถูกต้องนะคะ พอใส่ procedure เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ข้ามไปที่ work instruction ค่ะว่าเรามี work instruction ที่แบบเป็น detail ละเอียดย่อยๆ ของการจัดเก็บไม้ของการขนย้ายของการใช้รถ forklift ใช้เครนใช้ คอนเทนเนอร์ใช้ roller ต่างๆเนี่ยเรามีตัวของ work instruction แยกไหม ถ้ามีเราก็เขียน list มาให้หมดนะคะ หรือกฎระเบียบความปลอดภัยในการขนย้ายของเราเนี่ยมีไหมก็ list ออกมา เสร็จแล้วสุดท้ายค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องของ เค พี ไอ ค่ะ หรือว่าเป้าหมายที่เราใช้ในในการบอกว่ากระบวนการขนย้ายของเราใน work ไม่ work นะคะ เราจะใช้ เค พี ไอ เรื่องอะไร เช่น เวลาในการขนย้ายนะคะ เช่นเปอร์เซ็นต์ stock error เนอะถ้าเราแบบขนย้ายดีไม่ผิดพลาดสต็อกมันก็จะไม่ error เนอะหรือว่าขนย้ายดีไม่ผิดพลาด เราก็ไม่มีโอกาสที่จะทำให้ชิ้นงานเนี่ยเกิดการเสียหายได้นะคะ ก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ชิ้นงานเสียหายก็ได้ แค่นี้เองเราก็จะเล่ากระบวนการการขนย้ายที่เราทำได้นะคะ ซึ่งมันไม่ยากเลยเพื่อนๆจะเห็นว่าไม่ยากเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ วิธีการหรือตัวอย่างกระบวนการในการทำงานในการขนย้าย ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆจะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับหน้างานจริงของเพื่อนๆนะคะ ว่าหน้างานจริงของเพื่อนๆมีไม่มีตรงนี้อย่างไรบ้างนะคะ เอาให้มันถูกต้องตามหน้างานจริงเนอะก็แต่ว่ามี guideline มาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นแหละนะคะสำหรับตอนนี้นะคะตอนที่ สิบเอ็ด นะคะของแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมนะคะ หากแม้ว่ามีความผิดพลาดประการใดดิฟต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ติชมด้านล่างนี้ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ